ประเทศน่ากลัวมากนะจะจุดไหนมันก็ยิงกันตีกันเกิดขึ้นได้ครับ
ค่ะ
ในครอบครัวก็เช่นเดียวกัน บางครอบครัวก็รักกันดีนะฮะแต่ว่าบางครอบครัวมันจะเป็นถึงว่ามุมมืด มุมมืดที่เราเนี่ยถ้าไม่เป็นข่าวจะไม่รู้เลย แต่ว่ารอบนี้พี่กันต้องเข้าไปช่วยแม่กับลูก เพราะว่าถูกพ่อตัวเองทำร้ายร่างกายรุนแรงขนาดไหน ทืบแม่ทืบลูก ทืบลูก ทืบแม่ ทืบสลับกันไปแบบนี้
ไม่ไม่ได้อะไรเลยพี่ผมทะเลาะกับเมียเฉยๆครับไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรลูกเลยพี่
ตบตีเมียไหมลูก
ครับตีครับทะเลาะกันครับ
ตีเมีย
ใช่ครับ
พวกเรา ควรออกกำลังกายเป็นประจำ
กินอาหารหลากหลายครบห้าหมู่
เสริมด้วย
แมวละ
โปรทิว่าแบล็กซีด
ขอเชิญทุกท่านร่วมงาน โอ ท็อป Mid Year สองพันยี่สิบสี่ หลากหลายผลิตภัณฑ์สีสันภูมิปัญญาไทย ร่วมตื่นตาตื่นใจไปกับสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่ล้ำค่าจากทั่วประเทศช็อปชิมชิลครบจบในที่เดียว ร่วมงานจักสานคุณภาพภูมิปัญญาไทยร่วมสมัย พลาดไม่ได้กับอาหารเลิศรสจากทั่วทุกภาค พบกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินคุณภาพเต็มอิ่มทั้ง เก้า วัน พร้อมกิจกรรมสุดพิเศษในงาน แล้วพบกันวันที่ แปดถึงสิบหก มิถุนายนนี้ Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี จัดโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
นี่เลย ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว
เมื่อคันคาดคันอย่าเกา ใช้ยาทาแก้ผดผื่นคันคาลาไมตราเสือดาวบรรเทาอาการคันเนื่องจากผดผื่นคัน ลมพิษอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Let's go with the bang bang, jamming with the bang bang, studying with the bang bang, flying with the bang bang, only with bang bang. สี่ความอร่อยทั้งฟินทั้งฟัน oh yeah let's go with the bang bang.
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรต จากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
อยากได้มือถือซัมซุงสักเครื่องแต่ไม่มีบัตรเครดิตอ่ะพี่
ผ่อนกับ Samsung Finance Plus ได้จ้ะ ไม่ใช้เอกสารอะไรเลย ใช้บัตรประชาชนใบเดียว อนุมัติไวใน สาม นาที เสร็จปั๊บ รับเครื่องเลย Samsung Finance Plus ผ่อนง่าย
แค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียว
ว้าว
เขาว่าหวีหักเป็นลางร้าย จะทำให้ผมขาดร่วง แต่ย่าไม่กลัว เพราะย่าใช้แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามินสามเท่า เพื่อผมเสียเปราะขาดร่วงดูลดลงสิบเท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่งอโชค
สูตรใหม่ Super Espresso three in one เพิ่มเสน่ห์เฉพาะตัวอีกขั้น สูตรกาแฟเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เข้มขึ้น หอมขึ้น เข้มสะใจขึ้น ลองเลย
จุดดำดื้อแก้ยาก จัดการด้วยนีเวียซูเปอร์เทนอัดแน่นด้วยซูเปอร์วิตามิน หนึ่งร้อย เท่า และไนอาซินาไมด์ช่วยลดจุดดำดื้อถึงต้นตอใน เจ็ด วัน ร้อยเปอร์เซ็นต์รู้สึกช่วยลดจุดดำดื้อ ผิวจะใส glow กว่าที่เคยนีเวีย is for skin
รสดีเมนู
โอ้ อร่อยเข้มข้นใช้อะไรอ่ะ
รสดีเมนูพะโล้
หอมถึงเครื่องพะโล้แท้ๆ อร่อยการันตีซองนี้
และอีกหนึ่งสูตรใหม่ สูตรเข้มข้นนุ่มเข้าเนื้อ
ใหม่ Roller Coaster Corn ขนมกลิ่นข้าวโพดย่างทรงแท่ง อร่อยโพดโพด ข้าวรวงใหญ่มาแล้วเต็ง ต้องสืบเตรียมดินอย่างเป๊ะ เทคโนโลยีอย่างโปร รู้จริงขนาดนี้พี่เขาใช้ปุ๋ยอะไรนะ
ปุ๋ยตรากระต่าย ปุ๋ยตรากระต่าย ไม่ปนเปื้อน แร่ธาตุเต็มเม็ดเต็มประสิทธิภาพ คุณภาพคุ้มค่า มาตรฐานดีชัวร์ผลผลิตเด๊ะดังใจ
ตรากระต่าย ชัวร์เด็ดสมหวังเป๊ะ
แต่ละคนขอพรไม่เหมือนกัน ขอสิ่งดีๆแล้ว อย่าลืมเติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วย ดีน่านมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์จากธัญพืชที่หลากหลาย ดีน่าประโยชน์ดีๆ มีให้ทุกสูตร
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียวก็หอม หอม หอม หอมเย็นสดชื่น ดีต่อเหงือกและฟัน
โอเค บอกแล้วว่าหอม
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียว หอมเย็นสดชื่น
คนใช้ก็หอม คนข้างๆก็หอม
Carrier X Inverter. X is smart. X is clean. Carrier X Inverter.
ทุกความสำเร็จไปสุดได้อยู่ที่คุณ
Das ist die Seife, die ich verwende.
เราเนี่ยมีบริการพร้อมส่งทั่วโลกเลยนะ
เพราะความสำเร็จของผู้หญิงต้องไปต่อให้สุด ดื่ม Ready พร้อมไปสุดทุกความเป็นคุณ Ready
Carrier X. X is elegant. X is safe. Carrier X Inverter.
ช่วยด้วย
นี่เลย เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
นางแบบพร้อมค่ะ คันคันคัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์เลือกใช้เคลียร์ สี่สิบแปด ชั่วโมง Itch Free ใหม่ซูเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแคและความคัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหาความคัน
ชดา อร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
มีเสมหะไอคิดถึงสารสกัดจากใบไอวีที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์การยาแห่งสหภาพยุโรป สารสกัดสำคัญในยูจิก้าไอวีไซรัปแก้ไอขับเสมหะปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยูจิก้าไอวีไซรัปจาก
Mega
We Care.
แค่เกาคงเอารังแคไม่อยู่ ต้องจัดการให้ลึกกว่านั้น ใช้ Head and Shoulders สูตรใหม่ที่เหนือกว่าเดิม ลงได้ถึง ห้า ชั้นบนของหนังศีรษะสยบรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Head and Shoulders
หกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะ ฟันโอ อร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง
การเสียวฟันคือจะรู้สึกเสียวแปลบๆจี๊ดๆหลังจากที่ทานร้อนเย็นหวาน หากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ ดิฉันแนะนำ Sensodyne Multi Care ค่ะ พิสูจน์แล้วนะคะ
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold โชกุบุตสึฉลองอันดับหนึ่งสามปีซ้อน ลัคกี้อาริกาโตแจกโชคลุ้นทริปไปญี่ปุ่นและอีกมากมาย รวมกว่า สาม ล้านบาท ส่งใบเสร็จผ่านไลน์โชกุบุตสึไทยแลนด์ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เนสกาแฟกระป๋องอร่อยตรงสเปคคนไทยมันเป็นยังไง
กลมกล่อมตรงสเปคตรงใจ เข้มข้นตรงสเปคใครๆแซ่บหลายตรงสเปคโดนใจ
เนสกาแฟกระป๋องเอสเปรสโซ่โรสอร่อยตรงสเปคคนไทยใส่อาราบิก้าลองเลย
เรียนให้สนุกนะลูก
เสร็จแล้วแปะมือกัน อี รับนะ อืมไม่อะ มาเร็ว ไม่อะแม่บอกไม่ใช่โรคเต็มไปหมดแม่ครับ
เธอโอเคไหม ไม่เลย เธอก็รู้มีเชื้อโรคอยู่ทุกที่
ไม่ต้องห่วง เรามีเดตตอล
ฉันคิดว่าเจลอาบน้ำที่ใช้อยู่ดีแล้วนะ
เดตตอล Dual Action ให้กลิ่นหอมสะอาดเหมาะกับเด็กและทุกคนในครอบครัว มั่นใจปกป้องทุกวันด้วยเจลอาบน้ำเดตตอลปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอล
สนับสนุนโดยสายไฟฟ้าฟูลเลอร์ กระทิงแดงแจกใหญ่ ยี่สิบสาม ล้านรีบส่งฝาเลยวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ บ้านกรองน้ำเครื่องกรองน้ำคุณภาพดีการันตีของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุไรเพนเจ้าของสีสเปรย์ เอ ที เอ็ม สีกาแลนและสีตรากุ้ง หนังหมูกรอบฮาวดี้อิ่มอร่อยทุกโอกาส สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยอดขายอันดับหนึ่ง เก้าปีซ้อน
เจ็ดโมงสี่สิบหกนาทีกลับมาช่วงนี้ดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับคุณผู้ชมเป็นลูกชายขี่มอเตอร์ไซค์เอาพ่อซ้อนไว้ข้างหลังฮะเตรียมจะพาพ่อไปฟอกไตตามคุณหมอนัดที่โรงพยาบาลครับแต่ปรากฏว่าไปไม่ถึงโรงพยาบาลครับพี่ต้นข้างหน้าเนี่ยมีรถมินิบัสจอดอยู่นะครับแต่ว่าจอดแบบไม่ได้ชิดริมซ้ายเปิดไฟฉุกเฉินเอาไว้ส่วนคนขับรถมินิบัสคันนี้ลงจากรถไปนั่งอยู่ตรงฟุตบาทครับแล้วท้ายที่สุดเนี่ยลูกชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์จะพาพ่อไปฟอกไตเบรกไม่ทันหลบไม่พ้นขี่ฉลับเข้าไปลูกชายสาหัสส่วนพ่อที่ไปฟอกไตเสียชีวิตครับ
ก็ต้องเบาอ่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนเวลาผ่านสี่แยกต้องใจเย็นๆเบาลดได้เบาฮะ
อืมอันนี้คือไปส่งลูกไหมตอนเช้า
ส่งหลาน
ส่งหลาน
จะส่งหลานไปโรงเรียนคุณป้าส่งหลานไปโรงเรียน
โอ้
งานนี้ที่บอกว่าเคราะห์ดีเพราะว่ากระดูกกระดูกกระเดี่ยวไม่ถึงขั้นหักแต่ก็บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆ
อืม
ค่ะคือถ้ามาเจอกันตามแยกวัดใจไม่มีสัญญาณไฟเบาได้ก็ต้องเบานะคะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าไปเจอกันแยกใหญ่อันเนี้ยสติสตางค์ต้องครบถ้วนสมบูรณ์เลยมีรถกระบะตู้ทึบอยู่คันหนึ่งค่ะเข้าใจว่ายุคนี้สมัยนี้คนทำมาหากินแหละถึงจะอยู่รอดได้แต่ว่าการทำงานทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่พักผ่อนอาจจะไม่ได้มีโอกาสอยู่ใช้เงินนะคะ
เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอเริ่มเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ ใครคงฝากความหวังไว้